โอเคครับขอครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Mrchanel นะครับผม ก็วันนี้แล้วครับเรากำลังจะกลับบ้านนะครับผมกลับบ้านเพื่อจะไปอาบน้ำแต่งตัวทำกับข้าวกินไปโรงเรียนนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ไรสัตว์วันนี้วันหยุดนะครับท่านผู้ชม แหม วันนี้เรามาอยู่กับ คลิป ขับรถเล่นชิวๆ อี พี ที่ หกแล้วครับผมเย้ นี่ครับผม คลิปนี้จะปล่อยสองทุ่มนะท่านผู้ชม ครับนี่ครับนี่ เฮ้ยไปทางนาด้วย นี่ครับวิธีการขับรถสไตล์อ่าสไตล์คุณพ่อของเรานะครับผม นี่เป็นไง วันนี้เราจะกลับบ้านเพื่อ ไม่ ก็แค่มาขับรถเล่นชิวๆเฉยๆนี่แหละนะ เออไม่มีอะไรมาก โอเค let's go to know and bye bye เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะท่านผู้ชม ตัดคลิปก่อน bye bye นี่ <laughs> พ่อกูแม่งก็หลอกกันนะเนี่ย เดี๋ยวเรานำแกไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย โค้งนี้โค้งนี้น่าหักศอกเหลือเกิน เนี่ยอีกโค้งหนึ่งนะท่านผู้ชม โอ้โห ถ้าโค้งนี้เป็นถนนที่ดีๆรับรองถูกใจสไตล์นักแข่งโมโตจีพีเลยนะเออโม้ไม่ได้ นี่เป็นไงเป็นไง บรรยากาศแม่งลมพัดเย็นดี นะครับผม เฮ้ยรู้สึกว่ามันร้อนๆเหมือนขับรถแล้วแบบหน้าแบบกูสั่นไปทั้งตัวแล้ว แม่งโคตรร้อนเลย เป็นไงล่ะโค้งหักศอกอะท่านผู้ชม โอเคตัดคลิปอ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารอพ่อเราตรงนี้ดีกว่า จอดข้างป่าก็จอดไว้ นี่ พ่อเราไม่ขับโคตรเร็วเลยมันจะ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 ไงจะไงจะไง นี่ <laughs> วูบอีกแล้วรถ ซ่อมแล้วก็ยังวูบอีกเหมือนเดิม ช่างบอกว่าเป็นกับกรองอากาศ ช่างบอกว่ากรองอากาศมันตันวะซัน วะซัน นี่ ตกหลุม ห้าเนี่ยห้าเนี่ย เออ โอ้ย หนาวหนาวหนาวท่านผู้ชมหนาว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  อุ้ยหนาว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  เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เล่นแล้วนะมึงเล่นแล้วนะมึงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอรถเขาไปก่อนนะโอ้โหเกือบตกเลยเมื่อกี้ โอ้โห ทางแม่งแค่กูเสียวไปหมดเลยโอ้โห ดีนะกูกูรีบเอามือจับแฮนด์ไว้โอ้โหไม่งั้นไม่รอด โอ้โห เนี่ย บรรยากาศมันก็สวยดีนะท่านผู้ชม โอ้ลุมลุมเออเออเอออุ้ยเจ็บดัก เนี่ยเป็นไงเป็นไง โคตรชิลอ่ะโคตรชิลอ่ะโคตรชิลชิลอ่ะ คนอะไรมันจะชิลขนาดนี้วะ อืม โอ้โหโอ้โหทางนี้ทางนี้น่าไว้ใจมากเลยท่านผู้ชม เจ็ด เจ็ดเจ้ โอ้ยว่าแต่แม่งทำไมหนาวจังเลยวะไอ้เหี้ย อุ้ย ขนลุกเลยอืม เป็นไปได้ไงครับเนี่ยโอ้โห อืม โอ้ <laughs> เป็นไงเป็นไง อยากลองสักหน่อยได้ไหมอะเออลองสักหน่อยได้ไหมอะฟีโน่รอบตัดก็ทำได้นะ ดูเราดูข้างหน้ารถพ่อเราเนี่ยรู้สึกว่าโช้คมันจะนุ่มมากเลยนะ โชคโคตรนุ่มเลย ฮั่นเนี่ยฮั่นเนี่ย โอ้ย หนาวเหลือเกิน โอ้โห <laughs> ลุยป่าย <laughs> เออเอยหนาวอ่ะ โอเคนะ ก็ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนอยากให้กูทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะ ไม่ใช่ว่าดูอย่างเดียวนะท่านผู้ชม ดูอย่างเดียวผมก็ไม่ทำให้หรอก เออท่านผู้ชมต้องขอมาดิ ขอมาแล้วผมจะจัดให้ไง เออ แต่แต่ถ้าขอเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนี้กูขอไม่ทำดีกว่านะท่านผู้ชม <laughs> ให้มันเกี่ยวกับขับรถหน่อยนะท่านผู้ชม แบบขับรถแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเออโอเค อันนี้พอผมผมพอทำได้นะ ถ้าเป็นไอ้พวกเรื่อง เรื่องจันไรเนี่ยผมสเปซผมขอไม่ทำดีกว่า เรื่องจันไรเกิน นี่ไง โอเคเอาเป็นว่าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะแบบ ถ้าถึงห้าสิบ sub กูจะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ ให้ดูนะท่านผู้ชม รีบๆกดกันล่ะตอนนี้เรามีสี่สิบสี่ผู้ติดตามแล้วนะสี่สิบสี่ subscribe นะครับ โอ้โห แม่งกูทำแสนยากลำบากกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ นี่กูเคยแจกเกม จี ที เอ มาก่อนนะเออ อุ้ยน้ำสวยมากเลย เป็นตาขับรถโต <laughs> เป็นตาลงกระโดดลงไปเล่นยังวะ <laughs> พูดอีกแล้ว <laughs> อ้วกอีกแล้ว <laughs> คลิปนี้ยาวช่างแม่งมันแล้วท่านผู้ชมกูไม่ได้สนใจไม่ได้ซีเรียสอะไรกูขอแค่มีคลิปลง YouTube ก็พอแล้ว โอเคขอแค่มีคลิปลงให้พวกมึงดูก็พอแล้วท่านผู้ชมเอา <laughs> ดับอีกแล้ว ทำไมมันชอบดับจังวะ <laughs> โอ้ยเด้งดึงเด้งดึง รู้อย่างนี้กูไม่อยากใช้โหมดการสั่นเลย อืมอยากอยากถ่ายแบบ อยากถ่ายแบบสั่นๆน่ะ <laughs> จะได้รู้ไงว่าเรา ขับยังไงบ้างแต่แต่กลัวท่านผู้ชมปวดหัวไงเออดูแล้วปวดหัวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ดูคลิปผมอีกเออ ผมก็เลยต้องทำให้นะ เดี๋ยวถ้ากูมีกล้องเมื่อไหร่เดี๋ยวกูจะ เดี๋ยวกูจะเลิกถ่ายแบบนี้ละ <laughs> ท่านเนี่ย เนี่ยเป็นไงเปิดไฟเลี้ยวด้วยอ่าฮะ แม่ง คลิป คลิปนี้กูว่ากูไม่ได้พูดอะไรหรอก แม่งติดหนาว <laughs> ติดหนาวท่านผู้ชม โอ้โหดูมือกูดิ <laughs> จะบิดรถได้ไหมเนี่ย โอ้ขาก็สั่นแล้วท่านผู้ชม โอ้ยขนลุกแล้ว แม่งน่ากลัวว่ะ หนาวจนขนลุกแล้วเนี่ยจะอาบน้ำได้ไหมเนี่ย โอ้ ท่านเนี่ยเข้าโค้งแล้วท่านผู้ชม โค้งนี้กูว่ามันน่าเล่นที่สุดแล้วนั่นเนี่ย <laughs> อึบอึบ คลิปนี้ไม่มีการสั่นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพื้นเดี๋ยวเมมกูเต็ม <laughs> ไม่มีอะไรหรอก เออ ถ้าเป็นพวกขับคลิปเล่นแถวบ้านท่านอ่ะนู่นเดี๋ยวค่อยทำอืม เดี๋ยวเราไปถึงบ้านก่อนพ่อเราก่อนนะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ย อืม นั่นนะนั่นนั่นนั่นวิ่งตามกูอีกแล้ว สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ นี่ นี่ นี่เราไม่ได้จังเลยพ่อ นี่ นี่เท่จังเลย เร็ว โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยโอเคบ๊ายบายกด subscribe ด้วยนะ โอเคหมดละจบ